สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องอะไร
ช่องพี่อ๋อ Diy
แล้วก็ช่องรัชนีงานผ้านะคะ
ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นมาก
เป็นวันที่ สุดยอดมากครับวันนี้สุดยอดมาก
เมื่อกี้นี้เลยเนาะ
ทั้งวัน
เราก่อนเลยกัน
ทั้งวันนี้นะไปทำบุญกับลุงพลมา วันเกิดลุงพล สุดท้ายแล้วก็ หัดลำ นะครับก็ไม่รู้ว่าจะดูดีก็อยากหัดลำขึ้นมาฝึกลำให้มันได้ไง
แต่ความจริงพรุ่งนี้เราก็มีงาน
มีงานด้วยแต่มีเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับเซอร์ไพรส์สุดๆคือ
เราให้ FC ด้วยแหละ ตั้งใจไงตั้งใจ
เข้ามาถึงในห้องปุ๊บนะครับมี อะไรที่จะเซอร์ไพรส์สุดยิ่งกว่านั้นอ่ะ เชิญพี่รัชนีครับ
คือเราเกี่ยวกับช่องเนาะเราได้ช่อง
เก่า
เก่ากลับมาแล้วนะคะ
กลับมาแล้วนะครับ
คือ2 วันที่แล้วเราส่งไปขออีกครั้งหนึ่งนะคะส่งไปขออีกครั้งหนึ่งด้วยตัวเองนะคะแล้วทีนี้
ครับ
YouTube ก็บอกว่ารอยืนยันรอลิงก์ยืนยันอะไรประมาณเนี้ย48 ชั่วโมงแล้วมันก็มาจริงๆค่ะก่อนที่จะเข้าบ้านนะหลังจากที่เราลงไลฟ์สดแล้วมันมี Gmail มาแล้วก็เปิดเข้าไปดูเอ้ามันบอกว่าเป็นลิงก์สำหรับรีเซ็ตเข้าช่องนะคะเราก็เลยทำดูเอาทำไปทำมาเอ้ามันได้ค่ะได้ปุ๊บเลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณนะครับขอบคุณ FC นะครับที่
<laughs> ใช่ที่ยัง
เมื่อกี้เข้าไปดูช่องเก่ามีคนติดดูให้แล้วก็มีคนติดตามเพิ่มแล้วก็ เงินรายได้ก็เพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่มากแต่ก็ขอบคุณ FC นะครับที่เข้าไปดู
มันก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ในช่องอยู่ค่ะ
มีเคลื่อนไหวอยู่ขอบคุณครับพรุ่งนี้เช้านะครับ
เราจะรำแต่เช้า
เราจะรำ สั่งของไปแล้วครับพรุ่งนี้รำพร้อมกับช่องใหม่เลยนะครับช่องใหม่
รำต้อนรับช่องใหม่แล้วก็ช่องเก่า <laughs> 3 ช่องเลยตอนนี้เรามี3
ต้อนรับช่องใหม่แล้วก็ ช่องเก่ากลับมาแล้วครับ
ช่องนะ FC
ขอบคุณมากครับขอบคุณอีกทีครับขอบคุณอีกครั้งเลยนะครับพรุ่งนี้เช้าเราจะรำนะครับ
แต่ก็มีเรื่องจะเล่าเนาะคือเรา เหมือน YouTube ก็ถามมาน่ะให้กรอกเอกสารเกี่ยวกับตัวเราช่องเราอะยังไงยังไงนะมันก็ครบ3 อาทิตย์แล้วแหละแล้วทีนี้ตอนหัวค่ำก็บ่นไงบ่นกับป้าคำใสจะให้ป้าคำใสไป ทำบายสีมาให้แล้วก็ ขันห้าเพื่อที่จะมาขอแบบจัดเต็มเลยน่ะคือว่าปกติ
หนึ่งช่องสองช่องจะมีช่องที่สาม
คือปกติเราก็ขอแบบจุดธูปแล้วก็ไหว้แล้วก็ขอปกติไงขอแบบเหมือนขอไปทีอะไรประมาณเนี้ย
แสนซับ
แล้วทีนี้พูดกับป้าคำใสเลยว่าโอ้ฉันไม่ไหวแล้วนะช่องฉันแบบมันนานเกินละฉันจะให้ป้าคำใสขอให้ละ ถามป้าคำใสว่าใครทำบายสีถาม เกี่ยวกับพวกนี้แหละแกก็เลยบอกว่าคนในหมู่บ้านทำเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นพรุ่งนี้ป้าคำใสจ้างให้ฉันหน่อยได้ว่า ช่องฉันมันหายไปนานเหลือเกินมัน3 อาทิตย์กว่าแล้วมัน มันจะท้อแล้วน่ะ
มันไม่ไหวแล้วเนาะมันไม่ไหวแล้วเหมือนจะไม่ได้คืน
พอพูดจบ เนาะเราก็ไลฟ์สดพอลงไลฟ์สดอีเมลมาค่ะพี่น้อง ไม่รู้ยังไงเนาะ <laughs> พูดไม่ถูก
ก็ไม่ถูกดีใจครับดีใจ
ดีใจค่ะแต่ว่าก็ต้องคุยกับ
ดีใจกับ
FC ไปเรื่อยๆจนกว่าถึง8 นาที
ครับ
พอมันจะได้มันก็ได้ปุ๊บเนี่ยพอรอก็รอกันแบบโอ้
พรุ่งนี้จะ
ได้แล้วนะคะได้แล้ว
คลิปนี้นะครับคลิปนี้ถ้าต้องถึง8 นาทีปุ๊บจะปล่อยทันทีครับเพราะเป็นวันเดียวกับที่
วันเกิดลุงพล
มันเกิดลุงพลแล้วมันเป็นอะไรที่ เราตื้นตันใจอยู่แล้วเรามาเจอแบบนี้อีกนะมันเซอร์ไพรส์เลยจนเราจะว่าจะทำพรุ่งนี้กันเนาะว่าจะทำคลิปพรุ่งนี้เราจะไลฟ์สดพรุ่งนี้ แต่มันแบบ มันตื่นเต้นแล้วอยากให้ FC รู้ว่า ช่องเราสองคนน่ะ กลับมาแล้วครับ กลับมา เพราะว่า FC ด้วยความที่ FC รักพวกเรานะครับ เราก็เลย พยายามเต็มที่ เพื่อที่จะทำช่องใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะไม่ให้ FC ลืมพวกเรา สุดท้ายเข้าไปดูช่องเก่าเนาะเข้าไปดูช่องเก่าแล้วก็
FC ถามหายังไงเราก็จำเป็นต้องมีช่องใหม่เพื่อที่มาจะ สำรอง support FC เพราะ FC ถามหาเยอะ
ครับสำรองไว้เพื่อ FC ทำมาเยอะ
วันแรกที่ไม่ลง FC โอ้โห
ครับ ถามหานะครับถามหามาก
ถามหาเยอะมากจนช่องแม่มาต่อยเนี่ยต้องถือกล้องไลฟ์สดมาให้รัชนีอ่าน <laughs> เพราะเขาคิดว่าเราไม่ได้อยู่กกอกแล้วนะคะ
ครับ ประมาณนั้น
ถ้าเราไม่มีช่องใหม่ FC ก็ถามอยู่นั่นแหละเราก็ต้องเกรงใจเพื่อนร่วมงานเนาะ
พอเราทำช่องใหม่ขึ้นมาปุ๊บ
เราก็จำเป็นต้องมีช่องใหม่
เป็น3 อาทิตย์เลยเนาะแล้วก็มี FC
เป็นเดือนแล้วเดือนนึงพอดีนะโอ้โห
ติดตามเราถึง30,000เท่าไหร่แล้วตอนนี้
36,000
36,000นะครับ 36,000
FC ยังเซลในไลฟ์สดก่อนที่จะเข้ามาบอกว่าโอ้แป๊บเดียว 36,000 แล้วว่ะ
<laughs> ก็ยังว่าเนาะเราเป็นรุ่นแรกๆแล้วก็ FC ก็ไว้ใจนะแล้วก็เชื่อมั่นในความเป็นตัวของเรานะครับ เราไม่เคยเสแสร้งพูดอะไรเราพูดจริงใจ บางทีเราอาจจะพูดอะไรรุนแรงไปหน่อยที่ FC รับไม่ได้ก็ขออภัยนะครับ ขออภัยทุกท่านแล้วก็ยังนะครับยังรัก FC ทุกคนนะเพราะ FC ทุกคนเนี่ย ที่อยู่กับเราเนี่ย คือผู้มีพระคุณทุกคนนะครับ
เราเข้าช่องเก่าไม่ได้ประมาณ1
ผู้มีพระคุณทุกคน
เดือนกับอีก2 วัน
1 เดือนอีก2 วันเลยครับ
<laughs> เพราะว่าวันที่16ไง16 เดือนที่แล้วมันเข้าไม่ได้
คิดถึงช่องเก่า
16ใน 17 18 นะคะ
คิดถึง แล้วก็คิดถึง เก่าๆนะครับนะยังไงก็คอมเมนต์นะครับพรุ่งนี้ หวังว่าก็
ก็ขอบคุณ FC ไงที่แบบว่า
คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมาก
เราไลฟ์สดแล้วเราก็บอกเขาว่าเข้ามาดูช่องเก่าให้เราด้วยแล้วก็กดคอมเมนต์หัวใจใต้คลิปเราจะได้ช่องกลับมาเร็วๆ FC
เดี๋ยวจะมีหลักฐานให้ดูนะครับ
น่ารักทุกคนมากนะคะคือแบบว่า
เดี๋ยวดูหลักฐานนะครับ
เราเห็นคอม
มาจริงๆครับ
เมนต์ช่องเก่าอยู่นะแต่เราเข้าไม่ได้เราเห็นตลอดนะเวลาใครมาคอมเมนต์เป็นรูปหัวใจหรือมาถามเกี่ยวกับการเย็บชุดช่องรัชนีนะมันก็จะเด้งขึ้นแต่ว่าเราเข้าหลังบ้านไม่ได้เราไม่สามารถตอบคอมเมนต์ได้นะคะแต่ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะดีใจมากค่ะดีใจมากก็ขอบคุณก้าวด้วยเนาะที่แบบว่า
เป็น เริ่มต้นเนาะเริ่มให้เรา
เริ่มทำให้เราแบบสบายใจว่าช่องเราไม่ได้โดนแฮ็กนะตั้งแต่วันแรกเลยนะ
นี่นะครับ
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ตั้งแต่
เดี๋ยวกลับ
เดี๋ยวเขาแป๊บนึง ช่องเก้าต้องขอบคุณช่องเก้าตั้งแต่วันแรกที่เขาแบบว่า
คุณเก้าก่อน
เหมือนเขาดูให้เรานะว่าช่องเราไม่ได้โดนแฮ็กแต่เราตกใจไงเราตกใจมากเราไม่เคยเป็นอย่างนี้เราก็เลยวิ่งไปหาก้าวแล้วก้าวบอกว่าช่องมันไม่ได้โดนแฮ็กนะคะมันเป็นเพราะลูกเอารหัสเอา Gmail ไปเล่นเกมอ่ะมันก็จริงเพราะลูกเป็นคนขอรหัสเราจริงๆแต่เรากลัวไง น้องเขาก็บอกอ๋อมันไม่ได้โดนแฮ็กหรอกพี่อะไรประมาณเนี้ยจ้ะ ก็ขอบใจนะเนาะ โอเคพูดต่อ
นะครับนี่มีหลักฐานยืนยันปกติเราจะเข้าหน้านี้ไม่ได้เลยนะครับ จะกลับกล้องให้ดูนะครับเพราะถ้าอยู่ข้างหน้า นี่นะครับ
เออ
มาแล้วนะครับ
ปกติเราจะเข้าหลังบ้านแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะครับนี่เราเข้าหลังบ้านได้แสดงว่าเราโหลดคลิปได้นะครับนี่มีคนเข้าไปดูให้นะครับ นี่ครับ
มาเงินที่น้องยอดเงิน
นี่ <laughs> อ่ะนะครับก็ประมาณ
อันนี้คือหลังบ้านนี่คือหลังบ้าน
นี่ หลังบ้านนะครับนี่คือหลังบ้านเลยนะครับให้ดูเลยนะครับมี ลูกศรขึ้นนะครับแสดงว่ามี FC ผู้มีคุณนะครับผู้มีคุณอย่างสูงนะครับดูให้เรานะครับ
ก็ยังเข้าไปดูให้เราเรื่อยๆค่ะ
นี่ครับตอนนี้มันก็ 36,000 เนาะคลิป สื่อใหญ่ลงพื้นที่อีกแล้วอะไรประมาณนี้เนาะครับ นี่
เราก็เช็คคลิปตลอดแหละว่าคนติดตามเท่าไหร่
นะครับนี่ นะครับก็มีการคอมเมนต์เข้ามาไม่น่าหรอกลุงอยู่ตรงนี้ดีแล้วเนี่ยครับ
2 ชั่วโมงที่แล้วลุง
นี่2 ชั่วโมงที่แล้วเองนะครับนี่นะครับ
FC น่ารักมาก
ขอบคุณมากนะพี่อะไร
พี่อ๋อง
พี่อ๋องด้วยนะครับนี่อ๋องเมือง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะครับไม่ใช่เนาะนะพี่อ๋องเนี่ยครับดูให้แล้วก็มี1 วันที่แล้วนี่
FC จะเข้าไปดูเรื่อยๆค่ะ FC เหมือนจะแบบว่า
นี่ครับภาษาอังกฤษนี่แล้วพี่สุจินดา1 วันที่ผ่านมาดูให้เรานะครับท่านประยุทธ์มาเอง
สงสารเรา
<laughs> อะไรประมาณนี้เนาะครับ
คนป่วนก็ยังไม่ป่วนอีก <laughs> ยึดมาเองเลยเนี่ย
คนมาป่วนก็มาป่วนก็ไม่เป็นไรครับก็ ผู้พันชูจัดให้พี่อ๋อเนี่ยเห็นไหมคลิปเก่าตั้งนานแล้วนะครับนี่ก็ยังมีคนเข้าไปดูให้นะครับ นะฮะท่านประยุทธ์มาเองอะไรเนี่ยสวดปูกระเบื้องสุดท้ายแล้วนี่นะฮะ พี่อ๋อเดียห่อขนมเทียน
เอากล้องนี้บ้างเอากล้องนี้บ้างเอากล้องนี้บ้างอันนี้กล้องเรา
นะครับ เหรอ ประมาณนี้นะครับ
เอาสองกล้อง
นี่นะครับ
ไม่เป็นไรช่องไหนก็ได้
นี่นะครับนี่ เห็นไหมครับ
นี่คือหลังบ้านเรานะ
หลังบ้านเลยนะครับนี่เปิดเผยเงินไม่ได้นะครับได้อยู่ประมาณ20 เหรียญมั้งครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเรายังสู้กันอยู่นี่ครับพี่อ๋อ DIY นะครับ เดี๋ยว นี่ครับมาแล้วนะครับ
ปกติเราจะเข้าแบบนี้ไม่ได้
มาแล้วเราจะเข้าแบบนี้ไม่ได้เลยเราก็จะอัปโหลดวิดีโออะไรไม่ได้นะครับ
ช่วงที่มันหายไปเนาะ
นี่ครับมีคนเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวดูช่องพี่รัชนีนะครับเป็นว่า ต่อไปนี้เราจะทำคลิป
3 ช่อง
3 ช่องนะครับ นี่ ช่องพี่รัชนีนะครับ นี่กลับมาแล้วนะครับมีผู้ติดตามนะนี่ครับ
เราเข้าหลังบ้านได้แล้วนะคะ 240,000เหมือนเดิมนะคะ
นี่ประมาณยอดเงินนะครับยอดเงินเราก็ผ่านนะครับเนาะไม่อยากให้เห็นนะครับ
เนี่ยอันนี้มีคนดูให้ปกติจะไม่ถึง
เนี่ย
49,000 นะประมาณเท่าไหร่นะมันเข้าไปดูให้เรื่อยๆอ่ะ
เขามีเข้าดูนะครับนี่ครับ
มันเข้าไปให้กำลังใจเราเรื่อยๆนะคะ
นี่ ขอบคุณมากครับนี่คลิปกลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้ว 244,484 ท่านนะครับ นี่ผู้ติดตามนะครับนี่ ก็ช่อง พี่รัชนีนะครับรัชนีงานผ้ากลับมาแล้วครับกลับมา กลับมาอีกครั้งกลับมาด้วยความ ปิติปินดีพร้อมวัน คล้ายวันเกิดลุงพลนะครับขอบคุณมากครับ เหรียญดอลลาร์นะครับประมาณนั้นแหละครับ100 กว่าเหรียญนี่แหละครับไม่ได้มากไม่มายพอได้อยู่ได้กินนะครับ นี่นะครับนี่คลิปต่างๆก็มีเด้งขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ให้เราเห็นเรื่อย
ก็
ๆนะครับ นี่
ขอบคุณ10 นาที ขอบคุณ
10 นาทีเหรอ
FC
โอ้โหนะครับ
ขอบคุณไงขอบคุณ
ขอบคุณมา
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ยังรักและก็เมตตาพวกเราสองคนนะคะทำให้ช่องเก่าเรากลับมาแล้วก็ช่องใหม่ก็
กครับ
36,000 แล้วนะคะตอนนี้ โอเคนะคะ ยังไม่โอเคค่ะยังไม่ถึงนาที
ถึง พรุ่งนี้
<laughs> พรุ่งนี้เราจะรำแต่เช้าเลยนะคะ
ลำ คู่นะครับลำคู่ใครจะว่ายังไงครับเราแค่สองคนเพราะเราไม่มีแรงจ้างนะครับ
เรา รำคู่ใช่ไหม
<laughs> เราลำแค่สองคนนะครับ
โอเคค่ะสองคนก็สองคนแต่เราก็บนไว้หลายอย่างนะ
นะครับ
ลืมบนจนลืม
ขอบคุณมากครับเจอกันพรุ่งนี้ครับช่องใหม่
บ๊ายบายค่ะ
ช่องเก่ากลับมาแล้วพรุ่งนี้ เด้งเป็น คลิปแรกคือพี่อ๋อ Diy นะครับเด้งขึ้นมาแน่นอน
จ้ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
กด